เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันครับ จงเติมตัวเลข1ถึง7นะครับ ลงในช่องว่างที่เป็นวงกลมนะครับแล้วทำให้ผลรวมของตัวเลขในวงกลมแต่ละแนวเส้นตรงนะครับมีค่าเท่ากัน ให้เวลาคิด1นาทีนะครับเริ่มเลย โอเคนะครับเรามาดูเฉลยกันโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นการลองผิดลองถูกนะครับ ให้นักเรียนทดลองเอาเลขมาใส่เลยครับเลข1ถึง7นะครับมีอะไรบ้างก็เอามาใส่เลย1 2 3 4 5 6 7นะครับ1ถึง7เลือกมาใส่เลยครับ แต่การเลือกนะครับเราควรจะมีหลักการอยู่นิดนึงนะครับทำยังไงครับ ลองสังเกตนะครับถ้าเราเลือก1 2 3นะครับมาใส่ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ3บวก2ได้5บวก1ได้6แถวต่อไปเราไม่สามารถหาตัวเลขมาใส่ได้แล้วนะครับ เพราะไม่ว่าจะเลือกตัวเลขไหนมานะครับผลรวมที่ได้ของแถวที่เหลือนะครับก็จะมีค่าเกิน6แน่นอนครับคิดตามเลยครับสมมุตินะครับถ้าเราจะเลือกตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุด จากตัวเลขที่เหลือนะครับเช่นเราจะเลือก4หรือ5มาใส่นะครับ4บวก5จะได้9นะครับดังนั้นผลรวมที่ได้จะมีค่าเกิน6แน่นอนครับ เหมือนกันเลยครับถ้าเราใส่1 2 3ไม่ได้นะครับเราใส่5 6 7ได้ไหม5 6 7ก็ไม่ได้นะครับ5 6 7มีผลรวมเป็นเท่าไหร่ครับ5บวก6ได้11 11บวก7ได้18นะครับ ตัวเลขที่เหลืออีก3ตัวไม่มีทางบวกกันได้18แน่นอนนะครับคิดตามเลยครับสมมุติว่าเราจะเลือก3และ4นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดของตัวเลขที่เหลือนะครับมาใส่ไว้ในแถวนะครับ3บวก4ได้7นะครับบวกกับตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดคือ7นะครับได้แค่14นะครับไม่มีทางได้18นะครับโอเคนะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องเดาอย่างมีหลักการนะครับ เราจะเดาว่าจะต้องเป็นตัวเลขกลางๆครับ คือให้ได้ผลรวมประมาณ3บวก4บวก5นะครับได้เท่าไหร่ครับประมาณ3บวก4ได้7นะครับบวก5ได้12เราจะเดาว่า ผลรวมน่าจะได้ประมาณ12นะครับ ดังนั้นเราทดลองเลยครับ ผลรวมแต่ละแถวนะครับเราจะบวกกันให้ได้12นะครับ ก็เลือกตัวเลขมาเลยครับตามใจชอบเลยให้ได้12ได้แล้วนะครับ ครบทุกแถวเลยนะครับโดยใช้ตัวเลขไม่ซ้ำกันด้วย ตรงตามที่เราคิดไว้ตอนแรกเลยนะครับ โอเคนะครับข้อนี้เป็นการลองผิดลองถูกนะครับแต่นักเรียนก่อนที่จะลองผิดลองถูกนะครับต้องรู้จักสังเกตนะครับโอเคนะครับ